สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้เฮามาฮอดงานแล้วครับสิพามาเบิ่งสิพามาตามติดชีวิตหมอลำหลังเวทีครับมื้อนี้พี่น้องหลายผู้หลายคนอาจสิบ่ทันเคยเห็นชีวิตของศิลปินหมอลำเบื้องหลังฉากเป็นจั่งใดครับพี่น้องการอยู่การใช้ชีวิตของหมอลำนะครับว่าอยู่จั่งใดนะครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับนี่เป็นบรรยากาศภายในหลังเวทีนะครับมื้อนี้เฮาทำการแสดงอยู่บ้านกุดลิงงออำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับมื้อนี้ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินยกทัพยกคาราวานความม่วนความซื่นมาเปิดทำการแสดงอยู่จังหวัดอุดรครับมื้อนี้มาฮอดงานประมาณจักโมงเนาะตอนนี้ห้าโมงครึ่งครับประมาณห้าโมงสี่สิบครับตอนนี้ก็เลยสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่าชีวิตหมอลำไม่ได้สบายบ่ได้เลิศหรูคือพี่น้องเบิ่งอยู่หน้าเวทีเด้อครับเด้อชีวิตหมอลำนี่ลำบากครับไม่ได้เลิศหรูไม่ได้สวยงามเหมือนด้านหน้าฉากหรือว่าด้านหน้าเวทีครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศการเป็นอยู่การใช้ชีวิตอยู่จังไดนะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องนี่เป็นบรรยากาศเบื้องหลังของชีวิตศิลปินนะครับผมการอยู่ใช้ชีวิตอยู่แบบใดนะครับพี่น้องนี่ก็สิอยู่ในเต็นท์จังซี่ล่ะครับพี่น้องนี่อยู่ในเต็นท์จังซี่นี่การใช้ชีวิตก็สิอยู่นำจังซี่ล่ะครับนี่อยู่นำธาตุนำหยังอยู่นำกำแพงวัดพี่น้องนี่ดิเห็นบ่นี่หม่องอยู่หม่องเซาก็อยู่จังซี่ล่ะครับนี่นี่นี่เห็นบ่นี่นั่งอยู่นำธาตุนำหยังอยู่จังซี่พี่น้องบ่ได้คืออยู่อั่นหน้าเวทีพี่น้องเห็นเด้อครับพี่น้องเบื้องหลังครับพี่น้องก็สิกางเต็นท์เป็นซุ้มไผซุ้มมันครับนี่อยู่จังซี่ล่ะครับอยู่เป็นซุ้มไผซุ้มมันครับพี่น้องเอ้ยอยู่ของไผของมันนะครับร้อนฝนหนาวก็ต้องอดทนนะครับเพราะว่าเป็นศิลปินต้องอดทนครับทุกสภาพอากาศนี่ครับเห็นบ่อยู่นำธาตุนำหยังเด้อครับพี่น้องบ่ได้ใช้ชีวิตกินหรูอยู่แพงคือพี่น้องคิดนะครับพี่น้องว่าบางคนเป็นหมอลำคือสิสำบายคือสิรวยเนาะมันก็บ่เสมอไปนะครับในจุดนี้นะครับเบิ่งที่หลายยามเข้างานครับพี่น้องเบื้องหลังเบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งนี่อยู่นำธาตุอยู่จังซี่พี่น้องนี่เห็นบ่มานั่งอยู่จังซี่แล้วครับนี่ล่ะชีวิตของศิลปินอยู่จังซี่ล่ะนี่เห็นบ่พี่น้องอยู่นำซุ้มนำธาตุจังซี่ล่ะครับพี่น้องกางเต็นท์อยู่นะครับการใช้ชีวิตบ่ได้ง่ายๆคือพี่น้องคิดนะครับผมอันนี้ก็สิเป็นหม้องจอดรถนะครับบาดนี้ก็ได้นี่ก็มีครัวนะครับ นี่แหละครับพี่น้องชีวิตเบื้องหลังของศิลปินครับความเป็นอยู่ความลำบาก ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องถ้าอากาศเย็นแน่ ก็สิไคแน่ครับก็สิบ่ร้อนปานใด ถ้าอากาศเย็นก็สิพออยู่นะครับพี่น้อง ถ้าอากาศร้อนๆจั่งซี้ก็อยู่ยากแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันบ่มีหม้องอยู่ ส่ำนี้นี่ก็บ่ทันมีพัดลมนะครับเพราะว่าเครื่องปั่นไฟก็บ่ทันได้ปั่นนะครับพี่น้อง ร้อนอากาศบรรยากาศเบิ่งพี่น้องบรรยากาศยามแลงนะครับพี่น้อง ชีวิตเบื้องหลังของศิลปินก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้องเอ้ย นะครับโอ้ยพ่อพระเอกเต้ครับมื้อแลง มื้อแลงสิได้ไฟกับพระเอกเต้อยู่ สิว่าพระเอกเต้คักๆอยู่มื้อแลงนี่ <laughs> ครับผม ครับสิกัดพระเอกเต้หนักๆอยู่มื้อแลงนี่อย่าว่ากันเด้อพระเอกเด้อ <laughs> ครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ่ายคลิป <laughs> ฝากกดแชร์หน่อยนะครับพี่น้องหนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจครับพี่น้องขอกำลังใจคนละหนึ่งแชร์ด้วยครับพี่น้องฝากหน่อยเด้อขอบคุณหลายๆครับ